ไปดูข่าวของทางอำเภอแม่เสรียงค่ะ เป็นข่าวของพี่น้องชาวเขาบ้านป่าหมาก องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกาด ร่วมกันซ่อมแซมเส้นทางกว่า สิบ กิโลเมตร หลังเป็นหลุมเป็นบ่อจากน้ำกัดเซาะผิวทางการจราจรค่ะ ที่บริเวณถนนสายทุ่งแล้งป่าหมาก ตำบลบ้านกาด อำเภอแม่เสรียง ราษฎรชาวไทยภูเขาบ้านป่าหมาก ได้ทยอยเดินทางพร้อมอุปกรณ์ ติดไม้ติดมือกันมาทุกคน เพื่อช่วยกันซ่อมแซมถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ตลอดระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร โดยนายอินทร์รักชาติพงษ์พันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกาด ได้สนับสนุนงบประมาณในการช่วยเหลือกว่า เก้าหมื่น บาท และงบช่วยเหลือจากบ้านพึ่งเฮือนการอีก สองพัน บาท เพื่อซื้อยางมะตอยสำเร็จรูปกว่า หกร้อย ถุง มาดำเนินการในการปะหน้าผิวทางการจราจร ซึ่งก่อนหน้านี้ได้เกิดปัญหาน้ำกัดเซาะผิวทางการจราจร ได้รับความเสียหายมาอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ได้รับการแก้ไขหรือซ่อมแซมถนน จนทำให้พื้นผิวถนนได้รับความเสียหาย ขยายเป็นวงกว้างตลอดเส้นทาง สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนราษฎรบ้านป่าหมาก ที่ต้องอาศัยเส้นทางดังกล่าวในการเดินทางเข้าออกจึงได้ร้องขอไปทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกาด ให้ดำเนินการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เนื่องจากที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุจากการใช้เส้นทางดังกล่าวมาหลายรายแล้ว ซึ่งชาวบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจกันคนละไม้ละมือ เพื่อลดปัญหาในการจ้างแรงงาน โดยร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบ้านกาด ในการซ่อมแซมผิวถนน เพื่อให้สามารถใช้การได้ตามปกติสำหรับเส้นทางสายทุ่งแล้งป่าหมากดังกล่าว อยู่ในความรับผิดชอบของทางท้องถิ่นหลังได้มีการถ่ายโอน ซึ่งในอนาคต อบต.บ้านกาด จะได้จัดสรรงบประมาณในการซ่อมแซมถนนให้มากยิ่งขึ้น โดยในเบื้องต้น ราษฎรได้ออกแรงช่วยกันในการซ่อมแซม ทำให้ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องการจ้างงาน และทางอบต.บ้านกาดช่วยงบประมาณบางส่วน ได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากบ้านพึ่งเฮือนการ ในการสมทบช่วยเหลือ จัดซื้อยางมะตอยสำเร็จรูป ทำให้ถนนสายทุ่งแล้งป่าหมาก ในวันนี้ราษฎรสามารถเดินทางไปมาสะดวกสบายยิ่งขึ้น ค่ะสำหรับข่าวของทางแม่เสรียง ข่าวท้องถิ่นต้องขอขอบคุณ คุณสุกลายาบัวงาม และคุณถาวรเบญจรงค์ที่ส่งข่าวให้กับทางเรานะคะ